FC ท่านใดสนใจ
เจ้าของร้าน
คอมเมนต์มาได้นะคะ
เจ้าของร้านก็ต้องเดินนิดนึงนะคะ เจ้าของร้านนะคะ <laughs> ช่วยกันทำมาหากินค่ะ ร้านป้าคำใสเจ้าของร้านอยู่ไหนคะ เจ้าของร้านก็ต้องเดินก่อนนะคะ แล้วใครอีก
ค่ะ
เป็นแล้วบอกของแม่ผู้ใหญ่นะ มาชมแม่ผู้ใหญ่ด้วยนะคะของไผ่อันนี้ หรอคะ สั้นแล้วครับคนให้แล้วค่ะ
พร้อมไหมคะ เสียง
แล้ว ดูต่อจ้ะ อ๋อ อาบน้ำเสร็จแล้วดูต่อขอบคุณค่ะอาบน้ำเสร็จแล้วดูต่อดูต่อได้เลยค่ะ
นี่ลุงกำลัง
ดูลุงจิมมี่เนี่ย
จะเดิน โอ้
ดูลุงจิมมี่นะคะ
ถ้ามันมืดก็ปรับ แสงสว่างได้ก็คือเรื่องตรงนี้มันจะมืด ถ้ามันมืดในช่วงที่เดินนะ
ร้อนมาก
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้อาบน้ำเลยนะครับ
มาดูนะคะมาดูงานเดินแบบของ ชาวบ้านนะคะ ของลุงพลนะคะทีมงานนะคะทีมงานเดินแบบนะคะ เดินแบบขายสินค้าโอท็อปนะคะ
ครับตั้งกล้องผมแล้วนะครับ
เอว
สินค้าโอท็อปสินค้าพื้นบ้านสินค้า ของชาวบ้าน ที่ทำ ทอมือนะคะทำมือ เองนะคะ
คุณบลูเมลเทนบอกว่าสวัสดีค่ะคุณต่อคุณหนูนาครับผมสวัสดีครับ
ภาพที่เกิดขึ้นของลุงวันนี้ ลุงทำตามหน้าที่นะคะ ทุกคนอย่าว่าลุงนะคะ ลุงไม่ได้คึกเองนะคะ ลุงทำตามหน้าที่ค่ะ เมียสั่งไว้ค่ะ ช่วยกันทำมาหากินนะคะ เราจะไม่มีดราม่ากันนะคะ วันนี้เราจัดกิจกรรมทำมาหากินกันนะคะ ทุกท่านบอกให้เราทำมาหากินแล้วก็ทำแล้วนะคะทั้งทำทั้งหาทั้งกินแล้วค่ะตอนนี้
เริ่มเมื่อยมือแล้วเริ่มคิดได้ เริ่มคิดได้แล้ว ว่าจะตั้งไปทำไมใช่ไหม
คุณต่อ
ครับผมได้เลยนะครับ
ก็ท่านเอาเสือคุ้มมาถือผาดแขนไว้ซื้อๆก็ได้
พี่เสือราคา700
เมื่อไหร่จะเดินอยากเห็นนางแบบนายแบบแล้วเจ้าวาสัน
ตอนพี่เสือเดินแบบก็จะฝากช่องให้กับป้าต่อยนะครับ
พี่เสือเดินแบบมาต่อยจริง
เดินทีละคน
เดินคู่เลยก็ได้มั้ง
โอ้ระวังล้มค่ะระวังล้ม
เราซ้อมเดินคู่ไหม
มัน
นี่จับไรเลยจับไรเลย
นี่คุณรู้ไหมคนที่ทำมาหากินเก่งที่สุดตอนนี้คือใคร
เอาแบบฮา
รู้ไหมคะ คนที่ทำมาหากินเก่งที่สุดตอนนี้คือใคร
ใคร
ใครคะ
จิมมี่
ลุงพลใช่ไหมคะ แม่ผู้ใหญ่ลุงจิมมี่ผิดค่ะ น้ำมนต์ บอกน้ำมนต์ว่าน้ำมนต์มาเดินแบบกี่บาท แล้วมันจะไม่เก่งได้อย่างไร ตอนแรกบอกน้ำมนต์มาช่วยเดิน เฉยๆน้ำมนต์มีค่าเดินแบบกิตติมศักดิ์ถามทันทีกี่บาท เก่งปะล่ะ ลุงพลยังแพ้พ่ายเลยค่ะ
มาต่อยชวนพ่อพงมาเดินแบบค่ะ แล้วนะมันก็ขึ้นค่ะพี่สั้นหนูขอโทษ
เดี๋ยวจะมีในแบบตัวน้อยนะคะในแบบตัวน้อยของเราจะน้องน้ำมนต์นะคะ
พ่อใบนั้นสวย
เดี๋ยวได้ดูค่ะนะคะ
ใช่ตัวนั้นแหละ
จะหล่อแค่ไหนนะคะ
จิมมี่นะคะใบ
ตอนนี้กำลังเตรียมนะครับ เตรียมตัวที่เดินนะครับตอนนี้
สวัสดีทุกท่านนะจ๊ะโอ้
อยากเห็นช่างพงเดินโชว์หลอกกว่าลุง
ไลฟ์แล้วขอบคุณนะคะ ขึ้นไลฟ์3 รอบค่ะกว่าจะได้
อยู่ใส่ค่ะตอนนี้
เพราะว่าเสียงหาย
พ่อกับลูกเขาอยู่ด้วยกัน
โอ้ยเป็นเมื่อยแหละมันเมื่อยอย่าง
ลุงอย่าเตะแคทวอล์กหนู
catwalk catwalk สมมุติว่า
สวัสดีทุกท่านนะจ๊ะเข้ามาแล้วกดไลค์ได้เดินไหมอ๋อไม่เดิน
เวลานัดหมายเราคือทุ่มหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราซักซ้อมความเข้าใจกัน
สวัสดีนะคะ FC ทุกท่าน
ค่ะซักซ้อมความเข้าใจนะคะ ตอนนี้ต้นอ้อเรียงลำดับนะคะ นางแบบนายแบบเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวต้นอ้อจะ
กันนะคะ
เรียกเป็น
ทั้งสองช่อง
เป็นชื่อเอาเนาะเพราะว่าถ้าเรียงนำค่ะ
วันนี้ตัด
ค่ะถ้าเรียง number
ตัดกิ่งนี่นั่งไงทั้งวันพี่แอน
วันนี้
แต่ว่ากลุ่มแรกนะคะ finale จะขึ้นก่อนนะคะ
รุ่นใหญ่
ปกติแล้ว finale เดินทีหลังนะคะ แต่วันนี้เราทำไม่เหมือนใครนะคะเราให้ finale เดินก่อนเลยนะคะ
finale เดินก่อนเลยนะคะ
ผู้ชายนะคะ
วันนี้ยูทูบเบอร์ประมาณ 40 ช่องนะเป็นอีกวันหนึ่งที่เรารวมยูทูบเบอร์อย่างคึกคักนะครับ
เดินประมาณ1 ทุ่มโอ้ น่ากลัว น่ากลัว
ฮ่าไม่ใจเลยหนูไม่อ่านเพราะว่ามันเป็น
ไม่นานนะคะ
กำหนดเวลา1 ทุ่มตรงนะครับ
ไม่นานไม่นานนะคะ ช่วงนี้เราก็